สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยนะครับเป็น 5 คู่ครับของวันอาทิตย์เรามาเริ่มกันตั้งแต่คู่แรกเป็นศึก FA คัพของอังกฤษครับนิวคาสเซิลเปิดเซนต์เจมส์พาร์คพบกับทีมเยือนไบรตันนะครับนิวคาสเซิลเกมล่าสุดบุกไปแพ้ลิเวอร์พูลมา 2-0 ครับขณะที่ไบรตันก็เปิดบ้านชนะบอร์นมัธมา 2-1 ครับไบรตันชนะมา 4 เกมติดต่อกันเลยนะครับคู่นี้มาเจอกันในบ้านนิวคาสเซิลถือว่าเจ้าถิ่นได้เปรียบเรื่องของเสียงเชียร์ครับแต่ถ้ามองจากผลงานโดยรวมแล้วก็เชื่อไบรตันยังดีกว่าครับและเกมนี้ไบรตันก็มีโอกาสครับเชื่อว่าไบรตันไม่แพ้ครับอาจจะบุกมาชนะได้ครับ1-2ครับคู่ที่2ครับเป็นเกมลาลิก้าสเปนนะครับบาร์เซโลนาครับจะเปิดบ้านครับก็จะพบกับทีมเยือนเรอัลโซซิดัดนะครับบาร์เซโลนานั้นก็ผลงานล่าสุดเสมอกับทางด้านแอตเลติโกมาดริดมา 4-4 ครับในเกมโกปาเดเรส่วน4เกมก่อนหน้านั้นก็ชนะรวดนะครับส่วนโซซิดัดนั้นเกมล่าสุดเล่นโกปาเดเรเหมือนกันครับแพ้ต่อเรอัลมาดริด 0-1 ครับผลงานในลีกพวกเขาก็ถือว่าทำได้ดีต่อเนื่องนะครับโดยเกมนี้ครับแม้ว่าบาร์เซโลนาจะเป็นเจ้าถิ่นครับแต่ head to head เจอกันทีไรชนะโซซิดัดก็มักจะสร้างความปวดหัวกับบาร์ซ่าได้อยู่ตลอดนะครับแต่เกมนี้เชื่อว่าผลงานของบาร์ซ่านั้นยังต้องเน้นครับเพื่อที่โอกาสเกาะหัวตารางนะครับพวกเขาก็ไม่น่าจะพลาดครับเชื่อว่าบาร์ซ่าจะชนะโซซิดัดได้ครับ2-0 คู่ต่อมาคู่ที่3ครับเป็นเกมเอฟเอคัพอังกฤษอีกคู่นึงนะครับเล่นกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับเวลา 23:30 น.นะครับซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านครับพบกับทีมเยือนฟูแล่มนะครับแมนยูนั้นเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะอิปสวิชมา 3-2 ในลีกครับขณะที่ฟูแล่มพวกเขาก็บุกชนะวูฟมา 2-1 เหมือนกันครับก็เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่แมนยูไนเต็ดนั้นในช่วงหลังๆเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ดีกับฟูแล่มนะครับไม่ว่าผลงานกับทีมอื่นจะแย่แค่ไหนครับแต่เจอฟูแล่มที่ไรนั้นแมนยูไนเต็ดมักทำได้ดีครับก็เชื่อว่าเกมนี้จะเป็นอีกเกมครับที่แมนยูไนเต็ดกลับมาสร้างผลงานที่ดีได้ครับโดยการชนะฟูแล่มได้ 1-0 ครับคู่ต่อมาครับจะเป็นเกมบุนเดสลีกาครับเอาส์บวกครับจะเจอกับไฟบวกคู่นี้เล่นกันในเวลา 23:30 น.นะครับทางด้านเอาส์บวกนั้นเล่นมา 5 เกมหลังสุดชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 นะครับโดยเกมล่าสุดบุกไปชนะกัดบักมา 3-0 ขณะที่ทางด้านไฟบวกครับเล่นมา 5 เกมหลังสุดแพ้เกมเดียวครับและชนะมา 4 เกมติดแล้วนะครับโดยเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มแวร์เดอร์เบรเมนไป 5-0 ครับคู่นี้ฟอร์มย้อนหลังโดยรวมเนี่ยไฟบวกดีกว่านะครับแล้วก็เชื่อว่าไฟบวกน่าจะบุกมาชนะเอาส์บวกได้ครับ 2-1 คู่สุดท้ายครับเป็นกัลโช่เซเรียอาครับเอซีมิลานจะเปิดบ้านพบกับลาซิโอนะครับคู่นี้ทางด้านมิลานนั้นก็ยังต้องเน้นผลงานเพื่อที่จะทำอันดับไปในยุโรปให้ได้ครับถือว่ายังเหนื่อยครับเพราะว่าอยู่ที่8ลาซิโออันดับที่5นะครับมีคะแนนมากกว่ามิลาน6แต้มครับพวกเขาก็ยังมีโอกาสมากครับที่จะได้ไปยุโรปในปีหน้าครับเกมนี้บอกว่าแม้ว่าผลงานของมิลานจะไม่ดีนักนะครับในช่วงหลังแต่ลาซิโอใน3เกมหลังสุดก็ไม่ชนะใครเหมือนกันนะครับโอ้นี้ head to head มิลานได้เปรียบครับจะได้ดูดีกว่านะครับก็เชื่อว่าเกมนี้มิลานครับจะสามารถเปิดบ้านครับแล้วเอาชนะลาซิโอแบบวุดวิดครับ2-1ครับนี่ก็เป็นทรรศนะฟุตบอลของวันนี้ครับ